สวัสดีค่ะคุณผู้ชมบ้านสวนแฟนฟิน อี พี นี้จะมานำเสนอการ up size กระถาง เราได้เจ้าสัวแต่เป็นเจ้าสัวเขียวนะคะ สายพันธุ์แอนโทเรียม ตัวนี้ก็คือไม้ที่น่าสะสม อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันแต่เป็นเขียวล้วน เราก็จะมาเปลี่ยนกระถางน้องๆ ฟอร์มไม่สวยแต่ เขาก็จะมี นี่มียอดขึ้นมาแล้ว เราก็จะเปลี่ยนกระถางวิธีง่ายๆ อุปกรณ์ก็มีแค่ มะพร้าวสับ มะพร้าวสับเนี่ยคือเราแช่น้ำแล้ว นี่ เราแช่น้ำผสมเพอร์ไลท์นิดหน่อย แช่น้ำสามวัน แล้วก็จะมีโรย ออสโมโคสนี่ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกระถางน้องๆกันเลย วันนี้ได้ไปอยู่บ้านใหม่ มาค่ะ เราก็จะรองพื้น ด้วยมะพร้าว มะพร้าวล้วนๆก็ได้เลย แล้วก็จะโรยด้วยออสโมโคส นี่ ในมะพร้าวเราก็จะผสมออสโมโคสไปแล้วด้วยนะคะ ในระดับที่ เราต้องการจะโชว์น้องเลย นี่ เราก็จะเช็ครากว่ารากน้องแข็งแรงไหม มีรากเน่ารากเสียไหม ถ้ามีก็ดึงออก ได้เลยนะคะ ว่ารากเขาเยอะอยู่แล้ว รากฟูก็คือเนี่ย สมบูรณ์มาก เพียงแค่ว่าต้องทำฟอร์มในส่วนของใบเขาอีกทีหนึ่ง เราก็ ดูระดับไม้ ยังไม่ได้ขนาดที่ต้องการก็เพิ่มมะพร้าวลงไป นี่ ปุ๊บเราก็ใส่มะพร้าวข้างๆ กดๆลงไปหน่อยให้แน่นสักหน่อยค่ะ ถ้าเขาเอียงแล้วขยับ ถ้าใครมีหินภูเขาไฟก็จะเพิ่มความโปร่งให้น้องหรือว่ามีถ่านมีอะไรรองพื้นก็คือ สามารถใส่ได้นะคะ เพราะว่าก็จะ เป็นเพิ่มเพิ่มความชื้น สะสมความชื้น เพราะว่าเขาชอบชื้น เขาไม่ชอบแฉะ มันก็จะได้อีกวิธีหนึ่ง กดกดลงไป ได้แล้ว เปลี่ยนกระถางใหม่ทีนี้ก็จะโต เขาจะโตไวแหละ อยู่กระถางเล็กๆก็ไม้ก็จะไม่โต อัพไซส์กันหน่อย นี่เลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ใน อี พี หน้าเราจะ มีอะไรมานำเสนอใหม่ๆ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ สำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ